วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ นำคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา และรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ.จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มีระเบียบวาระพิจารณาเช่น งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การอนุมัติหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาผู้ป่วยบาดแผลออสโตมี และการควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ แผนปฏิบัติการสถาบันปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มุ่งเน้นสี่เรื่องคือ การผลิตพยาบาลเป็นนักปฏิบัติการเชิงรุก หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต ที่โดดเด่นด้านการดูแลผู้ประสบสาธารณภัย ความเป็นเลิศด้านการพยาบาลผู้สูงอายุด้วยผลงานวิจัยนวัตกรรม และงานบริการวิชาการที่ประชาชน ชุมชน สังคมได้รับประโยชน์ และระบบกายภาพของสถาบันมีความปลอดภัย